สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
สวัสดีค่ะได้เวลามาเช็คลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตรค่ะคุณผู้ชมคะอีก 96 วันจะสิ้นสุดฤดูฝนนะคะดังนั้นช่วงนี้ยังคงต้องเจอฝนกันอย่างต่อเนื่องโดยวันพรุ่งนี้ค่ะลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามันทำให้ประเทศไทยนะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะจากนั้นค่ะวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคมนะคะประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่นั่นเป็นเพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนนะคะโดยฝนจะตกหนักบางแห่งของภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยคลื่นจะสูง 1-2 เมตรค่ะจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันค่ะ ขึ้นไปที่ภาคเหนือนะคะภาคเหนือมีฝน20%ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงที่สุด 38 องศาค่ะภาคอีสานมีฝน30%นะคะอุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาสูงที่สุด 36 องศาภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝน30%ถึง 60% และฝนตกหนักนะคะส่วนใหญ่ยังคงเป็นภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงที่สุด 37 องศาค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะมีฝน60%อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงที่สุด 35 องศาภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน60%ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงที่สุด 34 องศาค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน60%นะคะอุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาสูงที่สุด 36 องศาค่ะ ขณะที่ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเตือน 2 จังหวัดให้เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังได้แก่ที่อ่างทองและอยุธยาค่ะ นอกจากนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงบริเวณปากแม่น้ำและพื้นที่ราบลุ่มชายฝั่งนะคะของภาคกลางและภาคตะวันออกในพื้นที่ของสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และกรุงเทพนะคะส่วนภาคใต้ค่ะก็ที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลวันหยุดยาวนี้นะคะอย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและกลับมาพบกับลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตรและสุธิดาพยากรณ์ได้ใน9ข่าวค่ำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย